อ่ะสวัสดีจ้าแม่ฝอยจ้า
อย่าเอิ้นว่าฝอย
เอิ้นมาจังไหนมันจังสิถือ
แม่ไฝเนาะ
บอกหลายเที่ยแล้วว่าเอิ้นว่าฝอยมันเป็นอ้อยอมันใจขี้เดียด
เอิ้นจังไดแม่จังสิถือ
คือหมอยเขานี่ฝอยบ่นี่แหม
เออแม่ไฝ
เอิ้นแม่ไฝ
เออ ไฝ
โอ้ยแม่ไฝท้องสั้นแนวจ้าเว้าก็บ่ถึกแล้วว่าปานมาสอนนักเรียนสอนยากเนาะแม่เนาะแม่ถึงจังไดจังสิเอิ้นบ่ถือเอิ้นจักฝอย
แม่นางมาซื้อหยังค่ะแม่นางคือหน้าขาวปุยลุยดีแท้
แม่นางมาซื้อเส้น นาขายังข่อยจ้อย ไปโรงพยาบาลมาตะมา
ช่วงนี้แม่นางเคยไปหาหยังกินบ่หาทงหาทาบ่
ละ ข่อยตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาข่อยผอมน้ำหนักข่อยลดสิบกว่าโล
โอ
ข่อยก็บ่ฮู้สาเหตุข่อยได้เข้าโรงพยาบาลเขาต้องออก
้ เออๆไปหาหมอเรื่อยๆเอาเอาหลบทางถงน้ำแข็งเพิ่นแหน่
ไปไปนั่งตรงไหนแน่อาจารย์นั่นล่ะนะไปหาหมอโรงพยาบาลผู้แก้ว
ไปหาหมอเอาแม่ เออ เขาเจ้าว่าเป็นหยังบัดนี้
เขาเจ้าก็บ่รู้จักสาเหตุมันคือลดคักแท้เพิ่นก็เลยว่าเฮาลดแล้วก็บ่เข้าบ่กินบ่ได้แม่นบ่
อืม
เจ็บท้องก็เลยไปหาหมอเพิ่นเลยว่ายาฉีดฉีดลงอย่าว่าว่าให้ยาฉีดออกมาอย่ามันข่อยไปกินข่อยเลยไปถามหมอ
แม่นางเรามาสื่อนเสียนใหญ่
เออซื้อเส้นไปพัดให้เด็กน้อย
เออ
ได้ถ่ายรูปเล่าแน่
บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังดอกจ้า
แม่
เออไป
อัน
ไฟเล่าอันมาถ่าย
กินน้ำข่อยเด้อไปนะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่
ให้ ถ่ายเอา
จ้า
เด้อ
ลูกค้าของสันล่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่นาง
ช่วงให้เซา
จ้าจะเป็นหยังไปเอ้ยได้สิตายแล้วล่ะ
โอ้ยบ่ตายง่ายดอกคน
เป็นวินบ่เป็นวินเป็นเวียน
เออไปหาเว้าเรื่องตาย
นี่บอกยังตายแล้วว่ะ
เป็นวินเป็นเวียนเป็นจังไดบุบ่เป็น
เออ
อืม
ตาอยู่อันเป็นได
แม่ฉีดจักเข็ม
ติดเข็มสามวันที่ยี่สิบสอง
สามเข็มแล้วติแต่ปานยังไปฉีดหยังหลายแต่คือบ่ฉีดสองเข็มซะก่อน
ถ้าพอข่อยว่าไปฉีดหยังหลายเถอะไปฉีด
ฉีดจะไปฉีดเข็มสี่พร้อม
โอ้
พู้นน่ะยังบ่ยังสู้อีกอยู่ค่ะ
ซิโนแวคมันบ่ซิโนแวคแล้วก็มาแอต
อีกอยู่
แอตตา
ตาแล้วก็มาแอตตา
อืม
ไปไปเบิ่งทางอันโทรศัพท์บ่เพิ่นบอกว่าให้ฉีดเข็มสามกับแอตตานายแพทย์ว่าก็เลยตามเขา
โอ้ยบ่กล้าไปฉีดดอกข่อย
เออ
เจ้าของก็ลดลงลดลง
ย้าน
เออเอา
เจ็ดสิบสี่เดี๋ยวเหลืออยู่หกสิบสอง
อันนี้พ่อค้าน้ำแข็งรอรอพี่น้องแต่ยายไฝก็แอบปลื้ม
เห็น
มาเด้อ
เลาอยู่
คนรอมาได้ดิ
ครับมาเด้อมาเด้อ
เอ็มเนาะเอาไปหยังเอ็ม
เมาเลยนี่แม่เมาเมา
ยายไฝก็แอบปลื้มเลาอยู่เดะ
จ้า
ว่าเป็นตาฮักแล้วก็นิสัยดีเลา
เอาแขนน้ำแข็งเราจะทงแม่
มันรอเลยครับ
เลาเล่นนำได้แหมค่ะ
แขนน้ำแข็งเราจะทงแม่
อันนี้เจ๊อ้วนร้านส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บเวอร์บ้านดอนแคนนะคะ
สวัสดีครับ
เออ
เมาเมาแล้วครับเมาเมา
ทุ่มเขาเลยท่านมากเขาน่ะน่ะทุ่มเขา
อุ้ยบ่ว่าแล้วซั่นน่ะฉันสิได้มัก
แม่มากแม่ทุ่มตัว
แม่มักแม่ทุ่มค่ะ
มีแฟนหมอลำก็มักโลดแล้วเนาะล่ะ
อันนั้นบ่ไป
มักฮักกันซื้อไหมบ่ได้ฮักกันนั่นแม่เนาะ
เมื่อคืนก็เสียงเสียงคอยแท้
เขาเจ้าอั่นพยายามบ่ให้เสียงเข้ามาในบ้านแหมแม่
เราสิใจเหรอเดี๋ยว
โอ้ยมันก็หามบ่ได้ละล่มเนาะ
แม่ไฟใจให้มาดิแม่ไฟไม่แม่ไฟใจให้มาดิ
มันกันว่ามันไปมาดัง
โอ๊ยน้อยอย่าฟ้าวถอยแม่ไฝหัวก็เฮ็ดงานทันได้ได้ค่าตัว
ละ
แม่ไฟ
มันขึ้นว่าน
อยู่
ใจให้มาครับเนี่ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับ
มวนใครอีหลีดิ มันขึ้นว่านข่อยมวน
เดี๋ยวได้เงินค่าตัวหลายๆก่อนได้แม่ไฝสิทุ่ม
เออเห็นนะ
เออ
เห็นนะ
ช่วงนี้หยุดไปเป็นเดือนพุ่นแหม่อันพ่อค้าก็สิรู้อยู่ตัว
เงินบ่ทันได้มีติแล้วว่ะ
เงินไม่มี
สามอาทิตย์เต็มๆตั้งแต่หยุดนี่
ฮะ
เออ
ฮะ
ห
มาเดิน
พี่น้องเบิ่ง
ขายให้เด็กน้อย
บ่ได้ถ่ายคลิปให้แม่โดนแล้วอันนี้คือโซนนี้เป็นโซนพวกแหนมพวกส้มพวก อันนี้เป็นแหนมหมู อันนี้เป็นเป็นแหนมหมูนะคะแหนมหมูส้มวัวนะคะส้มปลานะคะไส้กรอก อันนี้ข้าวปุ้นค่ะด้องแด้งข้าวปุ้นผักสดๆค่ะพี่น้องผักสดๆโอ๊ย ข้อยเอาผักเจ้ามาถ่ายรูปทันเอาคืนไว้ให้เจ้าอยู่แม่ พ่อค้าน้ำแข็งเลาก็เลาเลาบริการดีดีเดะเป็นตาแม่ตึ๋มอั่นใช้บริการเลาอยู่เบิ่งดูเลาเอาน้ำแข็งมาโรยให้เลย
ฮะ ครับ
เอาแม่พัดมาซื้อหยัง
ป๊าดคนสวยมาซื้อหยังเนี่ยค่ะ
เนาะนี่นะ
ที่ละหมู่บ้าน
นางฟ้าสารพัดพิษ
แม่ยก แม่ยกมาเสียงนะแม่ยกนี่เนาะ
อุ้ยลูกค้าแม่ตึ๋มมาหลายแท้มื้อนี้ละเบิ่ง
ปลาร้าที่ละ
ไปเช็คใหญ่นะ
เอา
แม่ยก
ไปใกล้บ่ได้ดอกบ้านพ่อในแค้นเป็นโควิด
นางฟ้าอยากไปเก็บเห็ดจังเลยเมื่อไหร่เราจะได้ไปเก็บเห็ด
บ่จะเป็นหน้าเดี๋ยวไปเก็บเห็ด
เลยถามหานก ได้ยินบ่เขาถามอันปลัดอันอยู่อำเภอว่าถามหาหัวหน้านกขึ้นเวทีแล้วไป โอ้ยพระเจ้าฟ้อนนี่คือคือล่ำมันคือคือมวนคือหยังวะ
จ้ามันปลอดภัยแล้วเขาเจ้าตรวจหมดแล้วปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว เออเพิ่นว่าอยู่
สิบบาท
บ้านนี่มันบ่
คันบ่ปลอดภัยมันสิเฮ็ดได้เนาะแม่
มันบ่แม่นทางบ้านเฮาที่บ้านเราผู้นี้เป็นบ้าน
นางไปกดติดตามข่อยเด้อเจ้าที่เห็นเจ้าได้นั่นข่อยลง YouTube นั่นน่ะ
ข่อยมาสิเฮ็ด
<laughs> เจ้าก็ไปกดช่องแม่เติมชาแนลมันก็ขึ้นรถตัว
ก็บ่จ่อยเดะล่ะแม่
มันดึงเบิ่งเจ้าอยู่หมดมือเสียงมันเปิดแห้งพร้อม
เอิร์ธมือ
เอาเจ้าไปเปิดให้บักหนึงเปิดให้เดี๋ยวสิแม่ไฟลงให้
เออ
เอฟซี
อยึด
บ่จ่อยดอกแม่นางเซาไวๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
อืมเข้าไปไว้หายไป
ให้ส่วงให้เซาอย่าใส่ป่วยเถาะ
เจ้าก็ไปเปิดเบิ่งเจ้ารถ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป่วยหัวปอดมันหยัง
เจ้าเสีย
ป่วยอยู่ อืม อย่าไปหาเจ็บหาป่วย
ป่วยหัวปอดมันหยังนี่
ซังบ่อยากได้ยิน
คนป่วยนะพี่ถามเลยหมอ
โอ้ พี่น้องเลาสิมาเฮ็ดงามแท้นี่ล่ะเบิ่งแหน่
ไม่ไปแล้วเอายังไงแล้ว ไม่ไปแล้ว
แม่เลาก็มีน้ำใจอยู่ดอกแม่ตึ๋มเลาเป็นคนดีมีน้ำใจเด็กน้อยก็เลยคน
ไม่เอา ร้อยหนึงก็ได้
ลูกค้าเลาเลยหลาย
เออโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อล่ะ
ครับ
เอาเขากล้องแล้วไปอาไทยน้ำแข็ง
เข้าแล้ว
เอาแล้ว
เอากำนันคือว่าบ่น้ำแข็งไปส่งเล่า
แม่ลืมนะเดี๋ยวเราไป
เอาไปส่ง
เขาอยู่อยู่เดะเขาอยู่อยู่ค่ะช่วงนี้
เมื่อวานเอาไปส่งเล่าบ่
บ้าน
อันเอากำนันคือสิได้มาซื้อน้ำแข็งยามคืนแม่ว่า
เมื่อนี้เราเข้าไป
ไอ้พวกน้ำแข็งบ่ไปติบ่บอกแล้วไปได้แม่ก็บ่มามื้ออื่นว่าซั่น
มะเขือเทศ นางฟ้าจะได้หมดทุกอย่างโลดติ
เราไปเราไป
จ้าคิดฮอดคิดถึงเด้อเข้าไปเล่นนำแหน่เด้อ บ่เอาดอกขอบคุณหลายๆเอาน้ำแดงก็ได้สิบบาท
เพื่อนเราว่าอะไรสดแล้ว กิน
คันสิให้น่ะ
แต่
บู๊ยพี่น้อง
โทรบอก
จ่ายเงินนำแม่เลาโลด
เอาไปส่งเล่าเอาไปส่งเล่า
เบอร์โทรก็มีอยู่กับเบอร์โทร
พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่กล้วยน้ำว้าหยังมาหวีใหญ่แท้หวีละสามสิบบาทแล้วเบิ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมื้ออื่นเรามาน้ำแดงด้วย
กลับมาเด้อต้องไปเติมเลยกลับมาเด้อวันนี้เด้อ
เป็นตาออนซอนแท้
เอายังล่ะ น้ำแดง เออ
ปัดบักอือปัดหน่วยน้อย
บักอือบ่น้อยน้อย
กล้วยน้ำว้าหวีบักใหญ่
เอามาแต่หน้าตัวนั้นแม่
กล้วยน้ำว้าน่ะ
จ้า
ป๊าดกล้วยน้ำว้าแม่ตึ๋มปลูกเองค่ะพี่น้องค่ะ
ตาเลิศเราปลูกเราเลยเอามา
จ้าพี่พัดขอบคุณหลายๆค่ะอันขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แม่ตึ๋มทางเมืองนอกนำแม่เด้อค่ะเด้อทางเดนมาร์กทางพี่นุชเด้อค่ะเด้อหลายๆคนที่เบิ่งย้อนหลังนะคะ แม่ตึ๋มเลาบ่ค่อยอั่นแม่แม่ตึ๋มเลาอั่นเช็กอยู่เดะเลาเบิ่งอยู่
มันอยู่แค่แต่ว่าไผเป็นไผก็ตอบอยู่ลางเทื่อก็ได้ตอบเบิ่งอยู่
เออเลาเบิ่งอยู่ อ่าแต่เลา อั่น อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกดอก
อ่านบ่ออกดอกผู้เฒ่า
ตอนนี้แม่เลากำลังมีผู้ติดตามหลายค่ะพี่น้อง สามพัน กว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวฮอดหมื่นนี่แม่ไฝสิมาขอรางวัลนำเลา ฮอดหมื่นผู้ติดตามมื้อใดนั่นล่ะ
มันสิฮอดบ่ล่ะแม่
มันเป็นมันจั่งสิบ่ฮอดผู้ติดตามมันบ่ได้ลดลงเดะ มันมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเดะผู้ติดตาม
มันหัวก็ได้สามพัน
จ้า เอาปลาร้านี่ให้ลูกนำแหน่ปุกหนึ่ง
เจ้าไหนเอาไปตำให้แล้วดิแก้วแม่
อันตลับใส่ บ่ บ่สิเอาไปคนใส่ปลาร้ากำนันเพ
โอ้นี่
บ่อันที่
อันที่
ฝาใสแม่น
อืม
เอา อะ สิไปส่งใส่ อั่น น้ำพริกกำนันเพ
แน่คือว่าขายตำแก้วความแล้ววะขายแก้วความจิแม่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าปิดเดี๋ยวจะไปเอาหนึ่งปลามาให้
นี่ล่ะค่ะผลิตภัณฑ์ร้านแม่ตึ๋มผลิตภัณฑ์พื้นบ้านพี่น้องมีซุแนวบ่แม่นแต่พื้นบ้านค่ะผลิตภัณฑ์แบบมาแต่เมืองนอกเมืองนาก็มีค่ะอันนี้แม่นเห็ดเกาหลีเห็ดญี่ปุ่นพู้นเดะค่ะพี่น้องนี่เห็ดญี่ปุ่นนะคะกินกับพวกหมูกระทะหมูจุ่มเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหมูกระทะเฮ็ดสุกี้เนาะค่ะเนาะมีเห็ดเข็มเห็ดโอ๊ยหลายหลายสารพัดเห็ดเลยค่ะพี่น้องอันนี้แม่ไฝสิมักเอาไปแกงใส่น้ำยานางค่ะแกงใส่น้ำยานางแบบเห็ดพื้นบ้านเราแกงแบบสามอย่างแกงเห็ดสามอย่างมันสิเป็นยาอายุวัฒนะนะคะถั่วฝักแม่ถั่วฝักยาวนี่รับมาหรือของเราปลูก
อันอันปลูกเอาเงินขาวๆนะแม่
ปลูกเอาค่ะปลูกเอาปลูกเอาถั่วฝักยาวก็ปลูกเองบวบบวบนี่แกงใส่ปลาแม่ไฝมักแกงใส่ปลาเข็งค่ะปลาเข็งแม่ใหญ่ๆแกงใส่กันนี่หวานจ๊วยจ๊วยค่ะพี่น้องอันนี้มันแตงโมนะคะส่วนมากผักแม่นี่สิเป็นผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องมะเขือมะเขือนี่ก็ไปต้มซุปนะคะภาษาอีสานเอิ้นเงียนบักเขียค่ะเงียนบักเขือใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะสวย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 น้องเกิดมาสวยเพราะกินปลาแดก
เออลองเพลงหนึ่ง
เช้าจำเย็นจำจนแหลกจำไปจำมานอนแตกจำจนแหลกเพราะปลาแดกถ้วยเดียว
ใจจนว่านอนแต่
จำไปจำมาทุกวันจำไปจำมาทุกวันไผสิเย้ยสิยันน้องก็บ่สนไม่หยังนั่นแม่ถงหยังนั่น
อันนี้ก็แก้วแม่ตึมต่ำแม่ตึมเลยจะให้แม่ฝอยเด้อนี่แม่ฝอยเอ้ยเอิ้นก็บ่ถูกเนาะหามันนี่
คันเจ้าเอิ้นว่าข้อยว่าแม่ฝอยอีกข้อยสิเซามาหาเจ้า
<laughs> เอิ้นแม่หยังแม่ไฝ
ข้อยขี้เดียดมันเป็นฝอยอ้อญอเอะแยะ
เนาะจังได๋สิเปลี่ยนชื่อให้เลาไว้แต่เนาะแม่โอ้ยพุ่นน่ะหนึ่งปลาไข่ก็นึ่งเองเด้นี่แม่เจ้าให้เด้นี่
ค่ะอันนี้แม่บ่อ้วนญ้อนไผดอกค่ะคันกลับไปอยู่บ้านน้ำหนักลงโลดคันมาอยู่บ้านดอนแคนนี่น้ำหนักเพิ่มขึ้นโลดค่ะ
เออ นึ่งปลาเป็นตาแซ่บบ่เด้แม่แก้วนี่ตำเองเด้อนี่จ้าเด้ออันนี้ซุปผักสังเลยแบ่งให้แก้วแม่แม่เจ้าซื้อมาให้มื้อเช้านี่แต่ว่าก็แซ่บอยู่ดอกไปกินลองเบิ่งมันเห็นมันงามบ่นั่นแม่
เป็นหยังจั่งอั่นเฮ็ดแนวกินไว้ท่าให้กินดีแท้คือบ่ได้สั่งว่าให้เฮ็ดให้ไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เอา บ่ได้สั่งกับ
อยากให้อ้วนทางอ้อมแม่นบ่
<laughs> บ่เฮ็ดไว้ก็เลยมันแบ่งให้จักหน่อยเห็นมาแล้วก็เลยแบ่ง
บ่แม่นจักหน่อยเดะนี่มันหลายอยู่เดะนี่แนวกินน่ะพู้นน่ะปลาน่ะ
เอา ปลาก็ให้เปียงเดียวหนึงแม่เอาใส่กัน
อยากให้แต่เราอ้วนย้านแต่ลูกได้ลื่น
ย้านแต่ลูกได้เรียนย้านแต่ลูกสวยก็สิจั่งใดก็สวยอยู่แล้วล่ะ มีหลายอย่างมีหนึ่งผักกะหล่ำดอกมีหนึ่งผักกะหล่ำหนึ่งบักทั่วนี่ละจ้า หัวหอมกับหนึ่งไส้อยู่สองสามหัวแม่เล่ามา พุ่นน่ะปลานี่เป็นตาแซ่บบ่แม่
ไปเบิ่ง
พุ่น เป็นตาแซ่บบ่
จ้า
พี่น้องจะกินบ่จ้าคันอยากกินมากินได้เลยเด้อสำนักงานเด้อเราสิมีให้กินอยู่คนละ อันนี้แม่ตึมหนึ่งให้เล่าแม่ตึมหนึ่งกินแน่แม่ตึมก็เลยแบ่งให้เล่าหักเล่าก็เลยแบ่งให้เล่าไปจันละ
จ้า
ดูน้ำกันกินน้ำกันเนาะแม่
ถ้วยกาแฟแตกก็มาขอนำเลาพี้ล่ะ
<laughs>
แม่เนาะบ่ขอนำแม่สิไปขอนำไผ
อืม โอ้ยก็ให้กินไปจันละมันบ่พอสิทุกข์สิยากย้อนดอกซ้ำนี่ กินฮักกันได้ดีกว่าสร้างกันเนาะแม่เนาะ
พาไปกินฮอดอยู่ไร่อยู่นาพู้นพาไปตกฮอดเบ็ด พาไปหาฮอดปลางมฮอดแม่ข้อยคืออยากไปงมบักหอยจูบแท้
เฮาสิได้ไปบ่ล่ะ คันเจ้าว่างเจ้าเข้าก็ไปตัว
พาอีเคที่ไปงมบักหอยจูบก็มันแฮ่งงมดี
เอาไปถ่ายคลิปบ่แล้วน้ำบ่บ่ได้สานั่นมันไปงมได้อยู่เด้แม่ ไปบ่ซั่นน่ะ
ว่างว่างพู้นล่ะให้บักแพเขียนป้ายแล้วก่อน คันกำนันแพบ่ไปก็บ่ม่วน
เออ มันนั่นแท้เราก็สิบ่เมียบ่แล้วว่าเราสิเมีย
เลาไปเขียนป้ายให้เสียงอีสานช่วงนี้
นั่นแล้วเฮาบ่ได้ไปแล้ว
บ่ทันได้แล้ว
มีสี่ พี่โค้ง
โอ้ลูกค้าหลายพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณที่ติดตามช่องแม่ตึ๋ม ชาแนลจ้า ช่องไฝทองยองใยด้วยนะคะ
จ้า ขอบคุณมากจ้า กดเลขกดติดไลค์อีหยังกดแม่ กดไลค์กดติดตามให้แม่ตึมนะเด้อจ้า
กดสับข่าสับตะไคร้ใบบักกรูดให้แม่ตึ๋มแหน่เด
เออให้แม่เจ้าเว้าซะเจ้าเว้าเก่ง
้อ บ๊ายบาย
จ้า